TOYOTA REVO รถสวยสภาพนางฟ้า ประวัติดีออกรถ0 บาท ผ่อนเพียง 9,000 นิดๆ มีอะไรดี ไปดูกัน ครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเปาโตโยต้าชัวร์หรือเปาจัดให้ สวัสดีพ่อยกแม่ยกนะครับลูกค้าที่รักทุกท่านวันนี้ผมมี REVO 4 ประตู Prerunner 2.8G นะครับท็อปสุดคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยรถสวยสภาพนางฟ้าอันนี้คือมีแค่ล้างนะครับล้างมาอย่างเดียว ตัวนี้เป็นรถปี 2017 เกียร์ออโต้นะครับครับผมแล้วเรามาดูโซนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ถ้าภาษาเซลล์โตโยต้าหน้าปลาดุกนะครับตัวนี้ด้านหน้าเราก็สัญลักษณ์โตโยต้า ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมีไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight ให้สวยๆคันนี้รถเพิ่งเข้ามาทางเรามีล้างมารีวิวอย่างเดียวนะครับส่วนยางตัวนี้เดี๋ยวทางเราจัดการให้เปลี่ยนให้ใหม่4 เส้นตัวนี้เป็นแม็กติดรถมากับลูกค้านะครับ มาดูสภาพโดยรวมสี มีคิ้วกันสาดกระจก มาดูโซนด้านหลังกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว G นะครับตัวท็อปสุดมีกล้องมองหลังให้ มีโครเมียม ขอบไฟคิ้วดำทุกสิ่งทุกอย่างตัวนี้รถออกอุบล ลูกค้าเก่าเป็นคนอุบล มั่นใจได้เลยครับซื้อกับรถกับโตโยต้าชัวร์เราไม่มีรถย้อมแน่นอนตัวนี้รถมือเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกัน ครับผมและแน่นอนครับท็อปสุดของโตโยต้ากุญแจต้องเป็น keyless นะครับตัวนี้จะปุ่ม push start ตรงนี้นะครับ start stop ตรงนี้ส่วนเบาะ จะได้เป็นเบาะหนัง เขาเรียกว่าสีน้ำตาลน้ำตาลไม้นะครับ ตัวนี้เบาะไฟฟ้าหน้าหลังขึ้นลง ถุงลมก็มีตรงนี้ ส่วนพวงมาลัยผมบอกเลยว่ารถโอ้โหสวยมากครับลูกค้า เขาเรียกว่าอะไร cruise control นะครับทุกสิ่งทุกอย่างตัวท็อปสุดของโตโยต้า สวยมากครับไมล์เพียง 78,865 กิโลเมตรสำหรับภายในนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้มา Navigator นะครับหรือ GPS นั่นเองตัวนี้มีติดรถ มาให้อยู่แล้วนะครับส่วนแอร์เป็นพวกแอร์เนี่ยเป็นดิจิตอลแล้วนะครับปรับ องศาได้นะครับเลือกเบอร์ได้เปิดเท้าเปิดหน้าได้นะครับ ประมาณนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับโหมด Eco Mode Power Mode นะครับมีมาให้ครบตามสไตล์ Toyota ครับผมแล้วก็ทั้งหมดเป็น สภาพโดยรวมนะครับ ส่วนโปรโมชั่นผมจะมาแจ้งตรงนี้สำหรับลูกค้านะครับที่ มีประวัติเครดิตดี ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ หมดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นสำหรับดอกเบี้ยตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ โทรสอบถามเบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ 0804695493 นะครับ หรือไม่ก็ติดตามเพจ Facebook Toyota ชัวร์อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งที่กำลังทำกันอยู่นะครับ YouTube Toyota ชัวร์อุบลราชธานีนะครับ ฝากด้วย เดี๋ยวถ้ามีรถคันไหนใหม่แบบนี้สวยแบบนี้สดแบบนี้ ติดตามช่องไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมจะติดต่อเบอร์ที่แจ้งไปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ